โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ตัว
เฮ้ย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 
อุ้ย เป็น Devourer นะครับไม่อ่าน เจอให้วิ่งนะครับมีโอ้ โอ้ ไม่กลัวนะครับอุ้ย flashlight bug ดังนั้นเราจะไม่ถือโอเคนะครับเอ้ยมาแล้ว เฮ้ย เราจะเล่นกัน3คนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปแบบเริ่มต้นเกมปกติกัน Alright เรามาครับ pickaxe กันก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะ มีชายด้วยทุกคนแล้วก็ hanging stick skeleton เฮ้ย ไม่เลิก spoil ตัวเอง โอเค เราจะเอาดาบมาใช้นะครับสล็อต1นะจ๊ะ เพื่อผีมานะครับ เฮ้ยมันมีซาวานโนเอ้ยทุยซาวานโนซาวาน่าฝั่งโน้นว่ะ คิวไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิไม่ได้กลัว กระจอกอ่ะเฮ้ยตีโคตรแรงอ่ะ มาดิมาดิมาดิเฮ้ยมันโดนใส่กูแล้วมันโดนใส่กู ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย เฮ้ยแกะไปหมดเลย โอเคตัวนี้ของจริงครับ อะไรอ่ะเป็นอะไรกันอ่ะ
ตีไม่เข้าเพื่อน
ทุกคนอยู่ไหนกันครับสุดหล่อ โอ้โห เรียบร้อย มันจะไปเล่นยากอะไรวะหมอดเนี่ยฮะ
กลัวกลัวกลัว กลัวกลัว กลัวกลัว
มันจะไปเล่นยากอะไรวะหมอดเนี่ยเราเริ่ม mining ดีกว่าวะปกติโอ้โหโคตรมืดอ่ะดำปิดเลยอ่ะเติ้ล What หมอกลงหมอกลงทุกคนแต่ยังไม่เป็นบัตรมูล
เออว่ะทำไม
โอ้โหโคตรมืดทุกคนมืดแบบมืดนรกแตกอ่ะโอ้ my god อุดก่อนอุดก่อนเหนื่อยจังอยากฟังเสียง
เฮ้ย
เฮ้ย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 โคตรเลย
เฮ้ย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  ไอ้ โอ้
อะไร
ทำอะไร
อะไร
ทำอะไร
กลัวกลัว
กลัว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 
กลัว
อะไรอ่ะโกดแมนเหรอ อันนี้คือเปิดไว้บทนะครับมันมี แคมปัสกูเรียกว่าแคมปัสแล้วกันนะ มันเป็นไอ้ซานต้าเหรอ bro มีซานต้าด้วยเหรอ
ฮะ
ผมขออนุญาตเราขึ้นนะครับทุกคนไม่มัน difficulty ขอ5เลยมา เสียงอะไรอ่ะ
กระตุกกระตุกมันโหลดอะไรโอ้
ไอพีกระตุกโอเคพีเป็นทรายที่ดีที่บอกว่าอาจจะเจอผี
เฮ้ยกระตุก
เฮ้ยเฮ้ยริวสัมผัสได้
อ้อ อ๋อ
เฮ้ย
มันกระตุก
ตัว
ยายอะไรวะ ชิบ
ชิบหายแล้ว
หายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้กูไม่ชอบเลย
มันเกิดไหนอะ
โอเคฟ้ามันผ่าแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าอุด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  โอ้โอ้
โอ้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 
ยโอ้ ย
โอ้
เฮ้ยเห็นตัวมาแล้ว
โอ้ เอวี่ไม่ทัน
ข้างหน้าผีเลยอ่ะ
เฮ้ย ถ้ามึงฆ่ามันได้มึงจะได้
ฮะ
Tear of the Man ด้วย Man from the Fog อ่ะ
เห็นได้ไง
รอดบล็อกได้ไหม
มันรอดหนึ่งบล็อกได้ถ้าจำไม่ผิดเอ้ยเหลือครึ่งแรกครึ่งนึงเหลือเลือดครึ่งนึง
กูช่วยอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่มีข้าวไม่มีไม่มีไม่มี
มีข้าวมีอะไรให้แดกไหม
ไม่ให้แตก เอา ทางขวาเรามีถ้ำเลย อะไรอ่ะ ขอน้ำโอเค skeleton อยู่ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ตีไม่ได้ แต่มันตีกูได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Siren Head
มันเขาอะไรมันเขาอะไร มันเขาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาอะไรข้างล่างอ่ะมึงเห็นป่ะ มันคืออะไร
Unknown traveler feel the end nearing the darkness outside recently, but fading hope and fears. Oh, oh, warning, warning, warning! Imminent danger. Alright, nobody see me right now. I'm gonna get up to the surface.
แล้วตอนนี้ผมอยู่บนหอคอยที่ผมสร้างขึ้นเมื่อกี้
What?
และผมมีเนื้อวัวดิบหนึ่งชิ้น
What? What's that sound? Stop.
ไปแล้ว Siren Head มาแล้ว
โอเค สวย
เสียงจีเสียงจีมาอีกแล้วเสียงจีคืออะไรอ่ะ
ผมวางบล็อกไม่ได้ทุกคน คืออะไรวะ เฮ้ย เหมือนกำลังต่อยอะไรอยู่ เฮ้ย ตัวอะไรอะ What am I punching? Stop it. Stop. เสียงจากค่ะ โอ้ โอ้
โอ้อีกาเต็มหัวกูเลยเหมือนจะโดนหิ้วเลยว่ะ อ้า
Oh shit!
What, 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 what?
No, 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 no.
Stop. ฉันชอบจังเลยจ้องมองพวกแกนี่ จากนี้เนี่ย พวกแกดูตัวเล็กไปเลย
พอมองจากตรงนี้แกตัวเล็ก
I trust you, bro.
เช้าแล้วแต่ว่าหมอกยังลง
นั่นดิ
เอ๊ะใครมากล่อมนอนตอนเช้านะ
มีอะไรบ้างหรือเจ้าสาว
Alright เดี๋ยวผมจะคลัชนะครับทุกคน
ผมจับแค่ขวา
I'm a cook bro I'm a cook
วัวไอ้วัวตัวนั้นมันพูดได้ เฮ้ยกูจะส่องอยู่ว่า
มันพูดได้
the fuck
มันพูดได้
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 อะไร
เมเจอร์
กูมาหามึงแล้วเจ
มันบอกว่า you want to make a trade อะ
Nah bro that's not a make a trade bro
That's not a mega trade.
You, what
It's gonna fuck your ass.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหนียววัวมันเหนียววัวข้างกูเลย what the fuck
มันเหี่ยวอวย มันเหี่ยวอวยมันอยู่ไหน
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
เอ้ยมันอยู่ข้างกูกูได้ยินเสียงอะใกล้ๆกูเลย
เนี่ยอยู่กับกูก็มีตัวนึงเนี่ย
มันสต็อกเหี่ยวอวย
เนี่ยมันเอี่ยววัวเอี่ยววัวเนี่ย
ก็มันหอนสีเขียว
เฮ้ย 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 มันเอาไม่หยุดเลยมันเอาไม่หยุดเลย
กูพูดจริงอะไม่ได้พูดเล่น
What มึงอยู่ไหนแน่จริงมึงมา I want you to be mine again. What มึงเห็นฝั่งนู้นปะมีควันมีควันมีควันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ากูสั่นหน้ากูสั่น
เฮ้ย โฟร์แมนโฟร์แมนเจ
หน้ากูสั่น
โฟร์แมน
ไม่ได้แดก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  กูอยู่ที่สูงไอ้น้อง เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเป็นอะไร
No!
อ้าว
จิ้งจอกฆ่ามึงตายแน่
หมูหมูหมูไอ้โอ๊ย จิ้งจอกแดกกูแม่งไอ้เหี้ย ไอ้เร็ว what
ทำไมมันนาน
what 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 campus campus campus
I want be
Get out get out get out get out
baby ไอ้เหี้ย ไอ้จิ้งจอกนี่แม่งโคตรโคตรขวางเลยไอ้เหี้ย
เออ
อะไร
เฮ้ย มึงมาตีกูเลยไอ้หมู
หิมะตก
What กูเห็นตัวอะไร
โอ้ ดำไม่เชียว
กูเห็นตัวอะไรดำๆเฮ้ย
เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย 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 what
เราไปไม่ได้อ่ะเราติดไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ ไอ้ขาวอ่ะ
เฮล
เฮ้ยเพื่อนบ้านคนนั้นเป็นใครวะ
เฮล
What เฮ้ยมันบินได้มันบินได้มันบิน อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ โอ้โหมันเอามาประจานอะไรอย่างนี้เลยเว้ย มึงดูมันเอาเรามาประจานดิ มึงดูมันเอาเรามาประจานดิ
ตายบ่อยขนาดนั้นเลย
ครบ3 คิวแล้วก็เอามาประจานเลย
What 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 stop dude stop
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกครูเจ๊ครูเชื่อกู
ครูอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริง
ไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อมึงหรอกไอ้ควาย ไม่ได้หลอกกูตอนกลางวันแสกๆถูกไหม
กระจอกกระจอกกระจอก
ตัวเหี้ยอะไร
มาเป็นตัวเลย
แต่ว่า ไม้ขีดไฟโปรเจกต์อีกเจอกู เรียบร้อยกูเกาะไม้ขีดโปรเจกต์แล้วไม่ได้แดกกูหรอกมึงอะ สิ่งที่เดินมาหากูบนหัวกูอะ
มันเกิดอยู่ฝั่งไอ้สปอนอะ
ใช่แล้วกูก็อยู่ฝั่งนั้นแหละ
เออมึงอยู่มันอยู่
มันอยู่บนหัวกูเนี่ยตอนเนี้ยขี้แตก
What อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกอะไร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 
อ๋อตรงนั้นมันเป็นเขตที่มันยังอยู่เพื่อนมันยังไม่หายไปเว้ยถ้ามึงเดินเข้าเขตมันก็จะเป็นหมอกดำเว้ยเจ อ้าวเติ้ลสวัสดีกูอยู่นี่เพื่อน
What เอ้ยเติ้ลแม่งวิ่งอะ
กูไปดีเติ้ลกูอยู่ตรงนี้เอง
อย่ามาเจ
ไม่มันไม่ตามมันไม่ตาม
มันล็อกกูเพื่อนมันล็อกกู
เออมันล็อกมงอยู่มันล็อกมงไอพีอยู่
ช่วยกู
เฮ้ย
ช่วยกูก่อน
เฮ้ยวิ่งออกไม่มีปัญหาเติ้ลเรายังหลีกเลี่ยงมันได้อยู่ไหม
ช่วยกูก่อน
<laughs> พี่กูไม่มีทางเลือกพี่ช่วยไม่ได้ว่ะ
มันเสียงเล็กนุประสุฮอบิส
ตายเพื่ออยู่รอดดิพี่
เอาล่ะ 3 2 1 สวัสดีอ่ะ
What What
มันเสกกูตกโลกไอ้เจ มันทับคิวกู มันทับคิวกู ผมนี่มันรักเดียวใจเดียวจริงๆไอ้เหี้ยเอ้ย
สุดยอดปะนี่แหละเฮ้ยมาอยู่หน้านี้ได้ไงเมื่อกี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เมมเต็มจ้ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับคลิปนี้6จิกนะครับ 6.3 ซึ่ง SSD ผมเนี่ยมี500จิกนะครับ ตามนี้นะครับแล้วคือ มันจะเต็มอันนี้คือผมเคลียร์ไปแล้วนะไอตอนผมอัดอะผมยังไม่เช็คดิสผมแบบอัดไปเลยนะครับแล้วเมื่อไอตอนเมื่อกี้อะมัน crash แล้วก็คือมันเต็มเลยเมมเต็มเลยเหลือประมาณ40เมกนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับก็คลิปนี้ตัดโอ้โห 3-4 วันนะทุกคนตัดนานมากนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับโอเคเจอกันครับผม